ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ลักษณะภูมิประเทศ ส่วนใหญ่เป็นที่ราบและที่ดอน เป็นแอ่งลาดเอียงไปทางตะวันออกเฉียงใต้ และมีทิวเขาล้อมอยู่โดยรอบ สภาพภูมิอากาศส่วนใหญ่จึงแห้งแล้ง โดยมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญในด้านต่างๆ เช่น การทำนา การเพาะปลูกพืชไร่ การปศุสัตว์ การประมง และเป็นเส้นทางติดต่อค้าขายและขนส่งสินค้ากับประเทศ ภาคอีสานประกอบไปด้วย ยี่สิบ จังหวัด ได้แก่ จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครพนม นครราชสีมา บึงกาฬ บุรีรัมย์ มหาสารคาม มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด เลย ศรีสะเกษ สกลนคร สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำภู อำนาจเจริญ อุดรธานี และอุบลราชธานีค่ะ
วัฒนธรรมด้านอาหารของภาคอีสาน สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมการกินของชาวอีสานที่เห็นได้ชัดคือ ไม่นิยมใส่กะทิ หรือใช้วิธีการทอด หรือการใช้เครื่องปรุงเครื่องเทศที่สลับซับซ้อน หากแต่นิยมการหมก หลาม คั่ว ปิ้ง จี่ ก้อย ลาบ โดยวิถีเดิมจะใช้เกลือและน้ำปลาแดกแทนการใช้น้ำปลา โดยมีปลาแดกเป็นตัวยืนพื้น คอยเสริมรสชาติความอร่อยอยู่ในทุกรายการ อาหารประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีรสชาติเด่นจากรสเค็มจากน้ำปลาร้า รสเผ็ดจากพริกสดและพริกแห้ง รวมถึงรสเปรี้ยวจากผักพื้นบ้าน นอกจากนี้ลักษณะของอาหารประจำภาคส่วนใหญ่ ยังมีลักษณะแห้ง ข้น มีน้ำขลุกขลิก และใช้ปลาร้าเป็นเครื่องปรุงอาหารแทบทุกชนิดดังที่กล่าวไป ไม่ว่าจะเป็นซุปหน่อไม้ อ่อม หมก น้ำพริกต่างๆ รวมถึงส้มตำ
วัฒนธรรมด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อที่สำคัญของภาคอีสาน ประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นประเพณีที่ชาวอีสานจัดขึ้นในเดือนหก เรียกกันว่าบุญเดือนหก มีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นงานรื่นเริงครั้งใหญ่ก่อนการเริ่มทำนา และเป็นการสร้างกำลังใจว่าการทำนาในปีนั้นจะได้ผลดี โดยมีความเชื่อว่าเทวดาคือพญาแถน สามารถบันดาลให้พืชผลในท้องนาอุดมสมบูรณ์ หากบูชาเซ่นสรวงให้พญาแถนพอใจก็จะช่วยให้ฝนตกตามฤดูกาล การทำนาได้ผลธัญญาหารบริบูรณ์ โดยเฉพาะถ้าหมู่บ้านใครทำบุญบุญบั้งไฟติดต่อกันทุกสามปี ประเพณีผีตาโขน การละเล่นผีตาโขนมีมานานแล้ว แต่ไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัดว่ามีมาตั้งแต่เมื่อใด แต่ชาวบ้านก็มีความเชื่อว่าการแห่ผีตาโขนเกิดขึ้นเมื่อครั้งพระเวสสันดรและพระนางมัทรีกำลังจะออกจากป่ากลับสู่เมือง บรรดาผีป่าและสัตว์นานาชนิดมีความอาลัยจึงแฝงตนมากับชาวบ้านเพื่อส่งพระเวสสันดรและพระนางมัทรีกลับเมืองซึ่งเรียกกันว่าผีตาคนหรือผีตาโขน ช่วงเวลาการละเล่นคือช่วงพฤษภาคมถึงมิถุนายนของทุกปี
วัฒนธรรมด้านการดำรงชีวิตและการเกษตรของภาคอีสาน ในภาคอีสานมีลักษณะทำการเกษตรแบบยังชีพเป็นส่วนมาก คือการทำการเกษตรเพื่อที่จะนำผลผลิตมาบริโภคในครัวเรือนของตน เช่น ปลูกข้าวไว้กิน ปลูกฝ้ายไว้ทอผ้า เลี้ยงไหมไว้ทอผ้า เป็นต้น การเกษตรส่วนใหญ่จะเน้นที่การทำนาเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งการทำนายังคงใช้แรงงานจากคนและสัตว์อยู่ บริเวณปลูกข้าวที่สำคัญคือที่รายลุ่มแม่น้ำ เกษตรกรยังมีการใช้แรงงานไม่เต็มที่ตลอดปี ในช่วงฤดูแล้งเป็นช่วงที่ทำงานไม่เต็มที่มากที่สุดเลยต้องย้ายเข้ากรุงเพื่อไปหางานที่นั่นแทน